ผู้ชาย
อ่ะก็เลยว่าตัวสิลงเอา
เอาบ่เป็น
เอาบ่เป็น <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกทุกท่านเด้อ
สบายดีปะลุง
โอ้ยมือนี่สามหนุ่มพี่น้องเอ้ย
แม่น
โพน
สบายดีป่ะลุง
แต่นมนี่เอาบ่เป็นปะลุง
พอลูก พอลูกอ่อน
ฝากกดติดตามช่องหมอตาเด้อป่ะลุง
โพนพอลูกอ่อนพี่น้องเอ้ยบ่าวตาลงเอาเท้า
ป่ะลุงอ่อนป่ะลุง
ดำน้อยอยู่ทางน่ะ
ทดลองเบิ่ง
ดำน้อย
สบายดีป่ะลุง
ลงเอาเท้าอยู่น้องเจดำพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่งว่าเขาเจ้าเอาเท้าเอาแบบใด
เฮากับแบบว่าเฮาเฮาเอามือซ้าวลงเบิ่งมองมอง มองมันมีแล้วเฮาก็ตั้งสวิงไว้แล้วเฮาก็กวดครับภาษาสวิง
โอ้แบบนั้นบ่
แม่นเฮาเอามือ ส่วนลงไว้ว่ามันมีหมองมองนั่นเนาะเฮาก็ เอามือกวดใส่สวิงตั้งสวิงลงน้ำ
โอ
แล้วเอามือกวดใส่
้
บ่มันบ่ได้อยู่ตามเหงาไม้มันอยู่ตามมันไปแปลนโลด
ได้ได้
แม่นบ่ดำ โอ้ยกูจะได้ลงเองนะเนาะบาดนี่ จังสิได้กิน
น้องดำหางมห้อยดอกอันเบิกทรง บ่ดำ
มันบ่มีแล้ว
สิให้ร้านทรายถ่ายคลิปให้บัดนี้พี่น้องเอ้ย สิได้ลงเองคือว่าแหละอะ
นั้นใส่เป็นตะกล้องนะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลงมาเอา ข้าพี่ไปเข้าถึงเนี่ย
ปะเพิ่นลงเอาเองปะลุงเอ้ย
เข้าร้านดอกของเพื่อน
โอ้
อุ้ยหอยบ่นี่นะ ฮะ
มีหอยเหรอ
มันก็มี
อืม
เปียกเลย
มาใช้ดำ
ร้านเคยเอา
นี่นี่เห็นแล้วเอามาเลย
เอาให้ละ
เอาเห็นแล้วว่าซั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> น้องดำน่ะงมหอยดอกน้องดำ
เอาร้านเคยเอาแต่แบบนี้เช้ามือไปเห็นแล้วมัน เอาขึ้นมาเนาะ
สามสี่จุแล้วมื้อนี้นะ
อ่า มาเอาเท่า
เห็นบ่มันอยู่ตามขี้ดิน
บ่เคยแต่ขายตลาดได้ป่ะลุงเอาทุกอย่างเอาเท่าก็เคยคือกัน
เอา เอาเท่าก็เคยคือกันนะ
เคยแต่มือสลาวไว้แบบนี้แน่
สวิงกับสวิงขาด สวิงเจดำนั่นนี่นะ
เอาเท่าปะลุงเอ้ย อยู่ในน้องกันในน้องเจดำ
น้องน้องเจดำบ่นี่
แมน
น้องเจดำ
โอ้เจดำก็มีน้องเขาก็บ่ส่งข่าวส่งข่าวเลยเนาะ
โอ้น้องเพิ่นปะลุง
หัวก็กินเดียววะ นี่นะเท่าเป็นเก่าเป็นเก่าอยู่ลุ่มผู้สู
อ่าเถอะ
นี่นี่เขาตั้งเนี่ยนี่นี่
อ่า
เขาก็กวดเอา
อ่าเบิ่งวิธีเอาเท่า
น่าเธอบอกบักดำมันเอาเป็นนะผม กวดมากกวดมากเฮ้ย
<laughs>
มากวดมากวดมาเฮ้ยกวดมา
อ้าวน้องดำ
ดำปวดเข่าน้องดำ
มาเพียงหลายอีหลี
ลายว่าซั่น โอ้
มันบ่เป็นเงาใหญ่เนาะ
พอดีเอาเมื่อตอนมีอ่ะบ่นี่
อืม
เจ๊ตอนแม่บักอีน้อยๆวะ
มาต้อนแม่ตา
มาตอนแม่จ้า
ไม่ทำเมตาเมตาบ่มา
แม่ตา
<laughs>
กวดมาดังกวดมา
อืม
หมดแล้ว เอาแต่ว่างเก่าแรงที่บ่มีนี่นี่เท่านี้ เจอเอาแห้งโพด
แย่งที่เนี่ยเขาก็ดัง
นี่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 
น้องดำน่ะงมหอยน้องดำน่ะ
นี่
เพราะน้องดำก็เอาเท้าเป็นบ่น้องดำนี่
นี่นี่
เอา
เอาแบบนี้น่าจะสบาย
บ่ตะ บ่ตะก็เป็นปะลุง
นี่นี่เอาเอา
ก็พอได้อีกเลย
ขนมเม็ดเอานี่ยังมีแต่ขี้เหงื่ออยู่เด้
เอาเอางุนนี่งุนนี่เอาอีกนี่
น้องมิดนะตอนนี้นะยังธรรมดาไปอยู่น้ำน้องเยี่ยมเนี่ยยังเอาทุกอย่าง
นี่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 คนหนึ่ง
อย่าอย่าเพิ่งย่างมาอย่าเพิ่งย่างมา
น้องเยี่ยมสั่งลงเอาหอยเดี๋ยวนี้ยันแล้วถูก
กวนมากวนมา
บ่ทาจะบอก
กวนมากวนมาอย่าเอามือคุ้งที่ดินไหน
บคุ้งอันนี้นะ
เออเออคอยคอยคอยนะมันขึ้นมาเข้าน่ะ เดี๋ยวนี้อ้า
เอา <laughs>
เอาจะวางก่อน
ลายอีลิ
เอาจะวางก่อน
คอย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 
เอาเท้าไปลุงเอาเท้า
ให้ตากล้องลงมานำกันเดียวนี่นะ
สาธุ
อีลีนะต้องเห็นค่ะ
เอาไปลงไปซะ
ฉันได้ยินก่อน
<laughs>
เพราะฉันดำ
ใช่เลย
ถ้าเอาอยู่บ้านนั้น
ลงมานำกันรถนะโอ้ย
ได้แล้วบ่ดำได้บ่ดำ
ได้อยู่
ถ้าเอาอยู่บ้านนั้น
ได้อยู่ซั่น
จะเล่าลงไปแล้วเป็น
เห็นบอก มันจะพื้นพี่
เป็นเหงาวักใหญ่วักใหญ่
แม่เอาแม่หน่อย
อืม
อ่าวิธีเอาเท้าแบบนี้แหละปะลุง ป้าเพิ่นเอาให้เบิ่ง
พูน่ะพูมันจะพื้น
บ่เอาเป็นแต่ผู้หญิงเด้อว่าลุงผู้ชายก็ได้คือกัน
อ่า เฮ้อบ่ตาพู้
นี่นะว้าย
น้องดำก็เก่งขนาดพี่น้องเอ้ย
น้องดำก็เก่ง
ดำมงมึงกันหน้าบ่ดำ
งงกันนะ
ยังขึ้นมาดูหาดำ
ขนาดห้าเศร้าลูกไปน่ะให้มันติดมือขึ้นมาน่ะ
แม่น
ร้านไปเล่นสงกรานต์เขาว่าโมงกันนะมาหอเทือนตาย
ตาย
ตายมาหอเทือนตาย
เนี่ยนะกูก็สิด่าไปค่ะกูแล้วนะซู
เออ
กันน้ำไม่ได้ได้
ตัวกันนี่
กันน้ำไม่ได้เนี่ย
อืมกูเสือมึงดำเลยอืม
จุ่มจะเฮิงแล้ว
ไอ้บางถามคือสิริบังดู
สิริ
กันน้ำอยู่บ่
<laughs>
ถามคือสิริ
สามโมงนะ
เออ
นั่นน่ะผู มันอยู่พื้น
อ่าตัว
นี่นี่นี่
ผูสู้ สู้เจ้าสู้เจ้า เอามึงเอายังกลับมานำมันนะดำ
เขาเจ้าว่ามาเอาคือบ่เห็นมีเขาเจ้าว่า เขาเจ้าเอาเขาเจ้าเอา
นี่นี่
ไอ้มาเอาบ่มีนะ
บ่เป็นจ้ะ
เอาเอาเอาแบบบาต้าต้องเอาแบบนี้เนาะมือสลาวขึ้นมาแบบ
เอา
โอ้เต็มตีนอะไรอ่ะ
นี้
<laughs>
มันเข้ารุ่นใหม่บ่
ถ้ารุนไป
เอาเอาเล่นใหม่
เฮาก็
ไปใช้น้องดำ
เฮาก็สิแก้มุ้งก่อนยากมัน
บ่แกะมันกันน้ำ
โมมันบ่กัดนะ
ดำดำดำฮักงาบอันน่ะใส่กระตาดู
แบบเป็นเงาก็คือแบบนี้เลย
เอาว่าอันนั้นบ่
แล้วให้บ่าวมีดไพ่กระตานี่นะ น่ะตา
มาดำ
เอาหมองเดียวตา
ป๊าดเอาบอลเดียวกว่าเฮาผู้เอาบ่เคิงนะ
อืม ปลาตัวเท่าบ่อนเดียวนะ
นี่นะยื่นเอาหมองเดียวนี่
ปลาตัวผู้
พอละไปเด้
บ่อนเดียว
ฮักมาฮักมา งามมาดิ
ปลาตัวเท่างามงาม
เท่าไหมเนาะอ้า
แม่
งามมาดิ
ปลา
เอา
ใช้ไป
เบิ่งขักแล้วอ่ะเฮ้ยถือ
มาไปเอาใบอันนั้นบ่
เนี่ยเมื่อแรกเอาอยู่เฮือนบ่ก่อน
อย่านดิ
อืม
คือสิบ่มีขี้เหนียวหรอก ขี้เหนียวคือสิบ่หลาย หัวควันน้องดำมึงได้น่ะกูข้อหัว
มันเห็ดนะ
เพิ่นได้กินสมุนไพรเลย
กินยังสมุนไพร <laughs> มันโตดบ่
ไปดมกินโต๊ดได้นะ ล้มทั้งหงายเลยถอนเลย ย่างน้ำล้างเทพัดพังล้มใส่ปาดเลย หงายหึม แสดงคือขนาดได้หงายเลยเธอ
อืมพากันเอาเท่าอยู่ตอนนี้
ได้เท่าไรล่ะ
โหน้องดำเอาเท่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง สองหนุ่มนี่ได้เพียงเด้อ
แม่น
แม่น
กด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องบาต้าเด้อปะลุง
ไลค์กดแชร์
ให้เพิ่นผ่านพดไวๆ
ส่องน้องมิดนะปะลุง
แม่น
หาเงินเลี้ยงลูกเฮ็ดอะไรพอลูกอ่อนก็ได้
หาเงินเลี้ยงลูกน้อย
แม่น
ส่วนบาวมีดก็หาเงินแต่ง
หา
น้องเยี่ยม
หาเงินแต่งสาว
หาเงินเปิด หาเงินเปิดเทอม
บ่
เทอม
<laughs> หาเงินเปิดเทอมปะลุง
เปิดเทอม
พี่พี่
เอา
เฮียน
น้ำเฮา
เปิดเทอมกันเนาะเรื่องสาวเอาไว้
แม่น
ไว้ทีหลัง
เอาไว้ซะก่อนอ่าดำมึงอย่าเพิ่งไปต้องนะกูสิไปเอา
เรื่องเช้า ไว้น้ำหลัง
ดูใจกันไปซะก่อน
นี่นะดำ
โห หมุนมักใหญ่
เงินสิเปิดเทอมยังบ่มี
อย่าเพิ่มวนอย่าเพิ่มวนนะฮะนะมันสิมันสิคุ้น
ปะลุงเอ้ย
มาต้าบ่ได้ไปตลาดปะลูกนะอยู่ละละ
อ้าต้นน้องดำ
หยันโควิดบ่
ย่านโควิด
ในกำหนึ่ง
หาเงินพอได้ซื้อนมให้ลูกน้อย
สีซองกับสีซองน้องมิดปะลุงแล้วก็ซองบอต้า สองซอง
ตะกี้นะคะว่าอุตส่าห์ว่าโอ้ยสิให้หนุ่มๆสองหนุ่มนี่ลงเอาเท่าว่ะ
แน่
ผลสุดท้ายบ่มุมตัวเอง
<laughs> มามุมตัวเอง
หนุ่มๆยังยัง
ผู้หน้าผู้เฒ่านะสู้
ยังยังเอาบ่เป็น
อ่า
อยู่พื้นพื้นผู้สู้
อืม
ดำมึงอย่าหาหล่อให้มันขุ่นนะ
หัวได้คนหัวนึกเอานั่น
<laughs> เท่าหลายอยู่ได้นี่
อืมหลาย ผู้หน้าผู้ ได้บอกข้าวสลาวนะ
อ่าตัว สลาวยังขึ้นมันติดมือขึ้นมา
มาเอาน้ำหลังเขาเจ้าได้นี่เขาเจ้าเอาไปละสามคน
โอ้ยขึ้นมาหันกระสาม
ว่า สามสามแล้วก็อีก
สามจุแล้วสี่จุเฮ้านี่
แม่น
อืม
สี่จูแต่ว่า
สี่จุเลย
แต่ว่าคนเอาน่ะประมาณสิบ
สิบปลายแล้วสี่จุนี่ สาวเศร้า
แม่น
หลายคนเอา
เฮ้ากำลังเกิด
เท่ากำลังเกิดกำลังงามเลยเท่า
ยังดำ เห็นนมก็ได้เลย
บ่เห็น
ถ้าผู้บ่าวว่าสิมาอ่านกินนมแม่ลูกเถาได้
<laughs>
บ่แม่แม่ลูกอ่อนนะแม่ลูกเถา
ไม่รู้เท่า <laughs>
เดี๋ยวเป็นบุญตาเนี่ย
บุญตาอ่านหูอ่านตา
เฮ้ย กูเมื่อเขานิยมภาษาขาวนะสาวน้อยบันได
อ่า อ่า
มาแซ่
บ่ตา
ใส่ไพ่ป้าอีกเลย
สงสัยบ่ตานิยมบ่จัก
เห็นไรผมสั้นเลย
ไว้ สาวน้อยยังแบบว่าลูก
เอ้าน้องดำหมุนยังไง
แบบลูกพระเจ้าพระเจ้ายัง
มันเอาเท่าเนาะ
เป็นต้นเนาะ
อืม
ผู้เฒ่าละใครแน่ พระเจ้าจักเลยก็ได้ว่า
จักถ่าได้ถ่าได้บ่อย่าอย่าว่าถ่าได้แบบ
โอ้ ย
<laughs>
อ๋อหนึ่งข้าวหนึ่งหน้าบ่ให้อยู่ให้กินเมียนบ่อยู่บ่นอนบ่
เออ แมน
ประเทือนประชาน
แม่น
ล้างถ้วยล้างบวง
สักเครื่องสักของว่า
ว่า
บ่แม่นสิถ่าอย่างเดียวเลย
<laughs> อืมน้องดำก็ยังเอาเท่าเป็นเสย
มันเป็นทุกอย่างเลยไอ้ดำเนี่ย เก่งมาก
ไถหน้าก็ได้น้อยนี่ก็โอเค
ปีหน้าก็จะเอาเมีย
จ้า
มาให้แม่เลี้ยง
<laughs> เอาเมียมาให้แม่เลี้ยงว่าดำ
ไม่ใช่มาเลี้ยงแม่ เศร้าปีไปเลยจังเอาเมียนะเด้อ
เป็นยังไง
ว้ายกวดยังว่าน่ะนะ
กวดกี่พุ่น
<laughs> คุณ
ให้มันเต็มไวให้มันได้ลายไว
<laughs>
โอ้ยบ้าบอยแล้วสิด่ามึง
อ้าวนี่
ยังดำนะใช้มึงเอายังมาเลย
เขาออกแล้วไม่นะ มันติดมือเขาเนี่ยเนี่ย
ตา
อะไรเนาะ
คือบ่เห็นคือป่านี่นะ
ฮะย่านขี้เหนียเขาเอาไว้
เขาย่าง
นี่ก็เขาลายเลย นี่โอ้หักงามเลย
ฮ่างามเหมือนกัน
ว้าผมมีขี้เหนียได้เลยว่าซาน
<laughs>
ว้า
ปะเพิ่นเอาแบบง่ายๆเลย
แบบมืออาชีพเนาะอันนี้มือสมัครเล่นแต่ว่า
มืออาชีพ
เออ
แต่ว่าต้องเฮียนนะนะ
แม่นั่นน่ะมันจมเลยเด้หันน่ะ
เพื่อมือหนึ่งบ่มีเมียขึ้นมาก็ต้อง
น่ะ
ฟ้าเด้อที่แท้หักลูกหนึ่งล่ะ
ว่านั่น
<laughs>
ลูกหนึ่งก็ห้อยไปสิเห็นอนาคตเนาะ ต้องเฮียนไว้แล้วเนาะ
รถไฟอีกซูรถไฟอีกซู
เอา
ขายปีไปเลย
รถไฟซู
รถไฟอีกว่าซั่น
ไอ้ตาไอ้ตาเอามือมาหมุนไอ้ตา
<laughs>
นี่ก็มีคือคือเธอว่าอยู่ได้
เอา
ขายปีไปเลยปีละเก้าบาท
รถไฟลงมาอีก
โอ้มุมตามต้นไม้คักดีเด้อ
เอา
อืม
มันตามต้นไม้ก็สักมันดำมาป้าเถอะ
ใจเย็นๆ
มันออกแล้วป้าทางนั้นน่ะ ใช้วิ่งขาด
อุ้ย
ใช้วิ่งขาด
ขาดทานผู้ส้มเขายิ่งใจดำขาด
ออกมา ใช้วิ่งเจดำขาด
สวิงเจดำขาดแล้ว
ใช่คือบ่เห็น
ได้ยินแต่เสียงโหลด
ปั้นที่สองจ้ะพี่น้อง
ป้าตัวปันที่สอง
กับกินเหนียกับเหี่ยตอนใหญ่อยู่แต่ก็เก็บออกได้พี่น้องเอ้ย
นี่
งามงามมึงดีกว่า
อ่าตัว
อืมงามนะพี่เนาะ
นี่
ปลาใบเป่า
<laughs> ไปเป้ากับเครื่อง
ถึงกระตาเบิ้งเท่าพอลูกอ่อนนะเอองามสมมันเธอว่าอยู่ได้
เครื่องกระตาเลย อ่า
แมน
เหี่ยบอกขอมีปะได
แมน
อืม
ขี้เหนียขี้เหนียพอขี้เหนียคัดมาดีนะ
ขัดมาดิ
คัดมาดี
ฮะ
ผมมีข้างนี่นะ
บ่มีบ่ จักนาทีนะครับ
ดำดำ
ปิงจับบ่จักสู
คือสิบ่จับดอกบ่ชม
มันจับหมดเลยนะ
จับเลยบ่จับ
เนี่ยนี่
ดำ
บ่ลีติดำ
เออ
ขี่ตัว
ไม่ได้กี่ตัว
มึงแกล้งมันแท้สะ
แก่งไปทางจับ
บักดำว่าลี
โอ้ยไม่มันเล่าเล่นนะ
มันมันเข้าไป
ปีกูบ่จับแล้วนะหมูมี่
ใส่ไปปูบักดำมันขี่ตัว
เริ่มกี่ตัว
ไม่ใช่เท่าทำบักเฮ้ย
ไพ่กี่ตัว
พี่น้องเอ้ย
เนี่ยมึงตาย
แต่บักละลายแต่ว่าบักดำพี่น้องเอ้ยใบเป่าคือตา
ไม่เป่ากันก็ตา
ไม่เข้า
โอ้ หายไปเอาใบเป่ามาใส่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กระตา
มีแน่
ไปจิ้มมาเครื่องกระตา
เอฟ ซี คือเจ้าเม่นมานะมันคือกันอยู่บ่
แขวนะ แม่ให้มาลายโพดว่าไปต่อยออก
แม่มาแล้ว
ต่อยพูละสิบเล่มแล้วสู
แม่
ไปเมื่อจะวิ่งเจดำเด้อตัวนั้นน่ะ
สวิงเจดำ
ตัวกระขาดนะ
โอ้แง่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 
มาหลักเอาผู้เจ้าบ่อยู่ผู้เจ้าไปเลี้ยงงัวหลายผู้บ่าว เออไปไปเมื่อเฮามาที่คำเลยเมื่อหาเก็บบักแข้งบักเขือ สวนบ่าวบอย
เพราะว่า
เมื่อลาบ พอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อ ลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยช่องบ่าวต้าแล้วก็บ่าวมิด
ติดตามช่องน้องมิตรเด้อไปลงเด้อ
แล้วก็ช่องเจ๊สายแดงพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์มวนๆมานี่ พาเอาเท่าเบิ่งธรรมศาสตร์กับหนุ่มๆสามหนุ่มพี่น้องเอ้ย ลองดูอองกันแล้วมันสลาดนะมันอย่าบางหยาปัก ส่งเปียกไปขี่หมู
เบิ้ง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 
น้ามันลงน้ำนี่
กดติดตามช่องบาต้าได้ปะลุงไง
เด้อ
จับกันเลยเนาะบาด
ไปกลับกลับบ้านนี่พี่น้องกลับเลยกลับบ้านเฮาเหมือนกลับเลยนะ กลับบ้านเฮา อืม
อันนี้ว้าไว้เนี่ยเนาะให้เจดำมา
<laughs> พอดีแล้วเฮ้ยผมมาหลักสวิงกูบัดสิวะ
ได้เดียวไปเลย
ได้เถือเดียว เอาอยู่ใช่สะ เออ อืม